Real แบบไม่รู้จะ real ขนาดไหนแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะดูบรรยากาศดูหนาวๆนะคะเมย์อยู่ที่ไทยนี่แหละค่ะคนบนอยู่ชัยภูมินะคะตอนนี้อากาศหนาวมากอ้าวไม่พูดพร่ำทำเพลงคิ้วโล่งมากจ้ะแม่เดี๋ยวเรามารีวิวที่เขียนคิ้วอันนึงนะคะอันนี้เมย์เพิ่งเห็นมานะคะก็เลยแบบอ่ะซื้อมาลองใช้หน่อยราคามันถูกดีนะคะอันนี้ก็คือ sis to Sis All Day Eyebrow Pencil เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ สี dark brown นะคะ อันนี้เห็นรูปเป็นแบบพี่แพทณปภาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้อ่ะให้ดู packaging กันก่อน ก็จะเป็นแบบนี้มีสองด้านนะคะ ด้าน spoolie brush ปัดขนคิ้วแบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ทุกคน ตอนแรกที่ซื้อมาเมย์คิดว่ามันเป็นหัวปากกาเว้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะโอเคช่างมันเถอะเราก็มาลองใช้กันดีกว่านะคะ วันนี้รีวิวกันแบบ real ๆเพราะเราอยู่ตจวนะคะ นี่ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะ มีความค่อนข้างฝืดนิดนึงนะคะอืมฝืดเลยอะทุกคน ไม่รู้เพราะว่ามันหนาวมากด้วยหรือเปล่านะ มันฝืดแบบฝืดมากเลยอะอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาลองเขียนที่คิ้วกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เรารีวิวกันแบบ real มากๆนะคะ เมย์ไม่ได้เขียนคิ้ววิธีแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันอะต้องไม่ค่อยโฟกัสเลยทุกคนต้องขออภัยด้วยโอเค เริ่มเขียนคิ้วเลยแล้วกันนะคะ อ่ะทุกคนเมย์เขียนคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะอ่ะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าแบบรวดเร็วเพราะว่าเมย์ไม่ค่อยชอบคิ้วตัวเองตอนนี้เท่าไหร่อ่ะถ้าพูดกันตรงๆก็คือใน range ราคาอันเนี้ยมันแค่สี่สิบเก้าบาทใช่ปะถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะคะคุ้มค่ากับราคามากที่จะเสียไปแค่สี่สิบเก้าบาทในการจะเอามาเขียนคิ้วสีค่อนข้างกลางๆไม่ได้เข้มจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปทำให้คนที่ไม่ได้ทำสีผมอ่อนมากจนเกินไปสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะส่วน spoolie brush ก็คือด้วยความมันเป็นกลมๆส่วนตัวไม่ได้ชอบ spoolie brush ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เท่าไหร่มันค่อนข้างปัดแล้วไม่ได้สามารถดึงขนคิ้วได้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็จัดทรงคิ้วไม่ได้ขนาดนั้นส่วนของตัวดินสอเขียนคิ้วอะวิธีการใช้งานของเขาอะมันเป็นแบบ normal ธรรมดาตัวเนื้อดินสอเขียนคิ้วของเขาค่อนข้างเป็นเนื้อที่มันไม่เรียบเนียนอะทุกคนสังเกตได้จากหลังมือเมย์แค่เขียนธรรมดาที่หลังมือมันยังเป็นปืดๆเลยอะก็คือต้องค่อนข้างใช้น้ำหนักมือเบามากๆเบาแบบเบาจริงๆแล้วก็ค่อยๆเขียนไปทีละนิดนะคะต้องระวังด้วยเนื่องจากหัวมันไม่ได้เล็กกับทุกคนมันก็เลยสามารถทำให้คิ้วของเราใหญ่โตมโหระทึกได้ง่ายแบบมากๆนะคะใดๆก็คือถามว่ามันเขียนให้สวยได้ไหมมันก็เขียนให้สวยได้แหละแต่แค่นี้ไม่ชอบไงเพราะมันมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไงเราก็เลยแบบเออไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้อันนี้เนาะแต่ว่ามันคุ้มค่าราคานะเพราะแค่สี่สิบเก้าบาทก็คืออันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบ real ๆนะคะสไตล์ของเมย์นั่นแหละทุกคนก็คือวันนี้มัน real มากผิดปกติไปอีกหนึ่ง step เนื่องจากเราอยู่ต่างจังหวัดเราไม่ได้มีความแบบสามารถตั้งคงตั้งพ็อปตั้งฟงตั้งไฟได้อันนี้ก็คืออากาศหนาวมากด้วยแล้วไฟก็คือแสงธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะคะนี่คือคิ้วที่ได้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มายอะไรอย่างเงี้ยต้องการ shape ที่มันเป๊ะ มากๆคิ้วแค่นี้ก็คือโอเคแล้วส่วนตัวคือให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะคะว่าดินสอเขียนคิ้วตัวนี้ดีหรือไม่ดีสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆใช้แล้วจะเหมาะกับเพื่อนๆหรือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนหรือเปล่าอันนี้คือเลือกเอาเองได้เลยนะคะแต่ส่วนตัวของเมย์พูดกันตรงๆก็คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คงไม่ใช้ต่อนะจ๊ะโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ real แบบไม่รู้จะ real ขนาดไหนแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ